หนึ่งในเทรนด์ที่ตอนนี้ผู้คนพูดถึงเยอะมากก็คือรถไฟฟ้านะครับซึ่งผู้ประกอบการรายใหญ่ๆอย่าง EA พลังงานบริสุทธิ์ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่พยายามขยับขยายตัวเองอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดมีการจับมือกับพันธมิตรร่วมทุนรายใหม่นะครับที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยครบวงจรมากขึ้นเป็นพันธมิตรที่มาจากทางมาเลเซียครับจะทำให้ธุรกิจของ EA ครบวงจรมากขึ้นและก็สามารถที่จะขยับไปหาตลาดโลกได้ต่อไปในอนาคตด้วยครับตั้งแต่ 26 กันยาที่ผ่านมาครับทาง EA Mobility Holding เป็นบริษัทย่อยของพลังงานบริสุทธิ์นะครับได้ลงนามความร่วมมือกับทาง Computer Form Malaysia Berhad หรือว่า CFM ครับร่วมทุนกันในการทำธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า และก็ระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรในประเทศมาเลเซียครับ มาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีนโยบายด้านพลังงานที่ต้องการจะลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลต้องการจะก้าวไปสู่การส่งเสริมให้ยานยนต์ไฟฟ้ามีมากถึง37%นี่เป็นนโยบายของรัฐบาลภายในปี 2022 ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2040 นะครับทางคุณสมโพธ อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารของพลังงานบริสุทธิ์บอกครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้เพราะว่าทาง CFM มาเลเซียเห็นถึงความสามารถและความเชี่ยวชาญของ EA ซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาดและระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรในประเทศไทยครับมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและก็ครอบคลุมเกี่ยวกับการคมนาคมที่ไม่มีมลพิษตั้งแต่การพัฒนาผลิตแบตเตอรี่ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเช่นรถโดยสารไฟฟ้าหรือว่าเรือโดยสารไฟฟ้ามีการให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าใช้เทคโนโลยีแบบที่เรียกว่า Ultra Fast Charge Technology ครับสามารถจะอัดประจุไฟฟ้าให้กับรถยนต์ทุกชนิดได้80%ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นครับทาง EA ย้ำเข้าคำว่าความร่วมมือเพื่อร่วมทุนพัฒนาระบบขนส่งมวลชนแบบไร้มลพิษกับมาเลเซียในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของ EA ซึ่งได้รับการยอมรับในแง่ของการเอานวัตกรรมที่เรียกว่า Ultra Fast Charge Technology เข้าสู่ตลาดขนส่งมวลชนของมาเลเซียจะทำให้เกิดการร่วมทุนมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆร่วมกันในอนาคตครับแล้วก็จะเป็นการยกระดับระบบขนส่งด้วยยานยนต์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือในระดับประเทศเพื่อทำให้เกิดการใช้พลังงานสะอาดที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นฐานในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลกในอนาคตด้วยที่สำคัญคือจะทำให้ EA นั้นขยายไปตลาดไปสู่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและก็ตลาดโลกต่อไปด้วยนะครับ สำหรับการร่วมทุนในครั้งนี้ในระยะแรก CFM จะช่วยบริษัทร่วมทุนทำตลาดยานยนต์ไฟฟ้าและก็ระบบอัดประจุไฟฟ้าในมาเลเซียครับปัจจุบันมีการลงนามในสัญญาจะซื้อจะขายรถโดยสารไฟฟ้าของกลุ่ม EA 200 คันให้กับทางเจมิลังกับเจียง GML นะครับตลอดจนการติดตั้งสถานีอัดประจุ Ultra Fast Charge เพื่อสนับสนุนให้การเดินรถเป็นไปอย่างต่อเนื่องถัดไประยะที่ 2 ก็จะเป็นการขยายตลาดคมนาคมขนส่งไฟฟ้าไปทั่วทั้งมาเลเซียผ่านผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม EA ครับไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารไฟฟ้าเรือไฟฟ้ารถบรรทุกไฟฟ้าในอนาคตและก็จะร่วมกันศึกษาขยายฐานการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆในมาเลเซียด้วยราคาหุ้นของ EA เช้าวันนี้ล่าสุดคือ 88 บาท 25 สตางค์นะครับราคายังคงที่แต่เปลี่ยนแปลงเร็วมากอันนี้เรียลไทม์จริงๆนะครับลงมาประมาณ 25 สตางค์ครับ
นอกเหนือจากพลังงานบริสุทธิ์นะคะต้องยอมรับอีกหนึ่งบริษัทที่เติบโตเราได้รับอานิสงส์เลยจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะก็คือผู้ให้บริการโลจิสติกค่ะรวมถึง
ครับ
supply chain เติบโตมากทีเดียวนะคะสะท้อนผ่านบริษัทจดทะเบียนอย่าง JWD Infologistics นะคะล่าสุดนี้ตั้งเป้าหมายด้วยนะคะว่ารายได้จะทำได้ไม่ต่ำกว่า 6,000 ล้านบาทนะคะแล้วผู้บริหารนะคะมีความมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะที่จะขับเคลื่อนเป้าหมายสู่รายได้ที่โตขึ้นกว่าอีกเท่าตัวด้วยค่ะโดยคุณชวนินทร์บัณฑิตกฤษดาค่ะท่านประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JWD Infologistics หรือ JWD ค่ะท่านกล่าวถึงความมั่นใจนะคะว่าภาพรวมผลการดำเนินงานในงวดครึ่งหลังของปีนี้จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อเนื่องจากภาพรวมการดำเนินงานตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันอยู่ในระดับที่น่าพอใจค่ะโดยเฉพาะสิงหาคมค่ะเห็นการฟื้นตัวของธุรกิจรับฝากและบริหารยานยนต์อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 เนื่องจากได้รับงานให้บริการโลจิสติกส์แก่ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV Car ส่งผลดีต่อรายได้และกำไรขั้นต้นของธุรกิจดังกล่าวด้วยค่ะส่วนธุรกิจบริหารท่าเทียบเรือชายฝั่งขนส่งสินค้าหรือ Barge Terminal ก็สามารถให้บริการแก่ลูกค้าได้อย่างเต็มที่ค่ะมีปริมาณงานเฉลี่ยต่อเดือนสูงกว่าครึ่งปีแรกหลังจากที่ปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องจักรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกับธุรกิจคลังสินค้านะคะได้แก่คลังสินค้าทั่วไปภายในพื้นที่เขตปลอดอากรท่าเรือแหลมฉบังปัจจุบันมีอัตราการเช่าพื้นที่เต็มค่ะขณะที่คลังสินค้าอันตรายก็คาดว่าจะมีรายได้สูงกว่าครึ่งแรกของปีนี้เช่นกันบริษัทยังคงรับรู้รายได้จากคลังสินค้าห้องเย็นแห่งใหม่ที่ทยอยเปิดบริการปัจจุบันอัตราค่าเช่าพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกันขณะที่ธุรกิจห้องเก็บของส่วนตัวให้เช่าหรือ Self Storage ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการวางแผนขยายการลงทุนร่วมกับบริษัท Central พัฒนาซึ่งเป็น partner และ Fuse Post ค่ะธุรกิจให้บริการขนส่งด่วนแบบควบคุมอุณหภูมิที่บริษัทร่วมทุนกับไปรษณีย์ไทยและ Flash Express คาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยธุรกิจในต่างประเทศบ้างธุรกิจ Food Service ในไต้หวันก็สามารถทำกำไรในปีนี้อย่างต่อเนื่องแล้วค่ะเช่นเดียวกับธุรกิจในกัมพูชาก็คาดว่าจะรับรู้รายได้จากการขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นคุณชาวนินทร์ท่านย้ำนะคะปัจจัยเหล่านี้ล้วนสนับสนุนให้บริษัทมั่นใจว่าจะทำให้ผลงานครึ่งปีหลังเติบโตต่อเนื่องยังไม่รวมเดียวที่อยู่ระหว่างการเจรจาธุรกิจอีกหลายเดียวที่ JWD คาดว่ามีโอกาสจะปิดเดียวได้ภายในไตรมาสสุดท้ายของปียังมั่นใจด้วยค่ะว่าปีนี้บริษัทจะทำรายได้เข้าเป้าหรือไม่ต่ำกว่า 6,000 ล้านบาทคิดเป็นอัตราการเติบโตประมาณ15%จากปีก่อนนะคะโดยท่านย้ำค่ะถึงการเดินหน้าขยายธุรกิจภายใต้แผนยุทธศาสตร์ 5 ปีนั่นคือ 2564 ถึง 2568 เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายรายได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทและเพิ่มอัตรากำไรสุทธิเป็น15%ปัจจุบันแผนงานต่างๆถือว่าคืบหน้าตามแผนตามที่วางไว้นะคะทั้งการเข้าซื้อกิจการและการขยายธุรกิจขนส่งสินค้า การขยายธุรกิจคลังสินค้าห้องเย็นในจังหวัดที่มีศักยภาพค่ะ รวมไปถึงการขยายธุรกิจต่างประเทศมุ่งเน้นประเทศเวียดนาม กัมพูชา อินโดนีเซีย ธุรกิจห้องเก็บของส่วนตัวให้เช่าและการจัดการคลังสินค้าออนไลน์นะคะ เพื่อตอบสนองการขยายตัวของธุรกิจอีคอมเมิร์ซและโซเชียลคอมเมิร์ซรวมถึงการขยายธุรกิจผ่านการร่วมทุนเหล่านี้เป็นต้นค่ะ มาดูราคา JWD นะคะ วินาทีปัจจุบัน 17 บาท 50 สตางค์นะคะ ปรับลดลงไปนะคะ 20 สตางค์นะคะ หรือว่าประมาณร้อยละ 1.13 ค่ะ
ปิดท้ายช่วงนี้พาไปดูความเคลื่อนไหวของ GPSC นะครับเรือธงของกลุ่มทางปตท.ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดล่าสุดมีการปิดดีลซื้อกิจการที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ประเทศไต้หวันนะครับ2แห่งคาดการณ์ว่าน่าจะสามารถรับรู้รายได้แล้วก็เปิดเชิงพาณิชย์ได้ประมาณไตรมาสแรกของปีหน้าแล้วก็ไตรมาสที่4ของปีนี้ทุกอย่างก็คงจะค่อยๆเดินหน้าต่อไปได้นะครับคุณวรวัฒน์พิทยาสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Global Power Synergy หรือว่า GPSC ให้ข้อมูลนะครับว่าทาง Global Renewable Synergy หรือว่า GRSC เป็นบริษัทย่อยของ GPSC นะครับถือหุ้นอยู่ทั้ง 100% ล่าสุดปิดดีลการเข้าลงทุนในโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมนอกชายฝั่งไต้หวัน 2 แห่งแล้วนะครับคิดเป็นเงินลงทุนประมาณ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทาง GPRC นะครับเป็นผู้ทำธุรกรรมก็ทำตามเงื่อนไขบังคับก่อนของสัญญาซื้อขายหุ้นเสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่ 26 กันยายนที่ผ่านมาตอนนี้คือเข้าไปถือหุ้น25%ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของทั้งบริษัทนะครับ2บริษัทที่ว่านี้ก็มี CI ฉางฟาง Limited แล้วก็ CI ฉีเต้า Limited เรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับผู้บริหาร GPSC บอกว่าบริษัทเป้าหมายทั้ง2บริษัทนั้นเป็นผู้พัฒนาโครงการการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมนอกชายฝั่งหรือว่า Offshore Wind ในไต้หวันครับกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมทั้ง2แห่งนั้น 595 เมกะวัตต์โดยฉางฟางมีกำลังการผลิตไฟฟ้า 547 เมกะวัตต์แล้วก็ฉีเต้ามีกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด 48 เมกะวัตต์ด้วยกันครับปัจจุบันนี้โครงการดังกล่าวอยู่ระหว่างการก่อสร้างและจะทยอยเปิดดำเนินการจนครบตามกำลังการผลิตไฟฟ้าภายในไตรมาสแรกของปีหน้านะครับส่วนไฟฟ้าที่ผลิตได้ทั้งหมดจะขายให้กับทางไต้หวัน Power Company นี่เป็นรัฐวิสาหกิจที่ถือหุ้นโดยรัฐบาลไต้หวันครับแล้วก็เป็นผู้รับซื้อไฟฟ้ารายเดียวในไต้หวันเป็น Single Buyer ภายใต้สัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาว 20 ปีครับมีการกำหนดอัตรารับซื้อไฟฟ้าคงที่ในรูปแบบ Feed-in Tariff ตลอดอายุโครงการก็น่าจะเป็นการสร้างความมั่นคงของกระแสเงินสดให้กับบริษัทในระยะยาวได้ด้วย ราคาหุ้นของ GPSC ตอนนี้ 10:07 น.คือ 67 บาทถ้วนลดลงมา 75 สตางค์หรือว่าร้อยละ 1.11 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ